เกิดอะไรขึ้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์น้ำตาซึมเบาๆนะคะ หลังจากที่เมื่อเช้าที่ผ่านมามีการบอกว่ากำลังขึ้นเครื่องไปที่เกาะมัลดีฟนะคะ ซึ่งเป็นเกาะที่เป็นเกาะในฝัน บอกว่าแบบนี้จะพานาริตะไปนะคะ ไปกัน 3 คนเนาะน่าจะกับน้องสาวอีกคนนึง แล้วก็น้องนาริตะ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอง ซึ่งเป็นการไปเที่ยวหลังจากที่เกิดกระแสดราม่าเป็นการไปฮิวใจ เพราะว่าจะกลับมาสู้งานต่อนะคะ ในนามโตเกียวมิวสิกเห็นโพสต์นะคะ บอกว่าขอไปพักกายพักใจที่ต่างประเทศ ก่อนกลับมาลุยงานต่อของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกครับนะคะ ก็เป็นโพสต์ของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในเมื่อเช้าที่ผ่านมา ซึ่งเป็นรูปภาพที่โพสต์คู่กับน้องนาริตะนะคะ แล้วก็ใส่ชุด สีเทาน้องนาริตะใส่ชุดสีเทา แล้วก็เพื่อนฟินแลนด์เป็นชุดลายส้มดำนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่า ออร่าความโสดก็คือมาเต็มมากๆ หลังจากที่ประกาศโสด 100%รู้สึกว่าช่วงนี้สาวๆก็ มารุมมาตุ้มเยอะมากๆค่ะทุกคนและ หลังจากที่เดินทางไปที่มัลดีฟนะคะ ก็เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างในความเซอร์ไพรส์ในความว่าเป็นเกาะในฝัน พอไปถึงแล้วก็ว่า อย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้ำตาไหล บอกเลยว่ายังตกใจสาวเนยยังตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่คิดไม่ฝันนะคะว่า ไปถึงต่างประเทศขนาดนั้น จะเจอเรื่องแบบนี้ คิดว่าจะมีแค่ในประเทศไทย คิดว่าจะ มีคนรู้จักแค่ในประเทศไทย พอไปถึงต่างประเทศก็ต้องยอมรับเลยว่ากระแสดราม่าที่ผ่านมาทำให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มีกระแสมากขึ้น มีคนรู้จักมากขึ้น และมีคนรักมากขึ้นแบบร้อยร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์มีคนคอยติดตามมากขึ้น และก็มีคนคอยให้กำลังใจแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเราเอง ซึ่งโพสต์ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาโพสต์ว่าทำให้น้ำตาไหลน้ำตาซึมนั่นก็คือเป็นโพสต์หลังจากที่ เครื่องลงจอดที่สนามบินเนาะอยู่ที่สนามบินประเทศมัลดีฟนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่า มี FC นับ 10 ชีวิตนับ 20 ชีวิตไปรออยู่ที่สนามบิน ทุกคนคือ FC ก็น่าจะรู้หลังจากเพื่อนฟินแลนด์โพสต์เมื่อเช้า ก็เลยพากันรวมตัวกันไปเซอร์ไพรส์อยู่ที่สนามบิน ต้องบอกเลยว่าไปถึงต่างประเทศทำไม FC คนไทยเยอะขนาดนี้ มีคลิปให้ดูด้วยนะคะ แต่ว่าก็ต้องดูโพสต์ของพี่บ้านฟินแลนด์ก่อน โพสต์บอกว่า มาถึงสนามบินนะคะ ก็คือตกใจเดินออกมาจากประตูตกใจมากๆ มีคนพูดภาษาไทยกรีดกราดว่าพ่อบิ๊ก และนาริตะมาแล้ว ผมก็ตกใจ งงงงงง สรุปพี่พี่ FC หลายๆ คน หลายๆ แห่งมาต้อนรับที่สนามบิน มัลดีฟน้ำตาซึมเบาๆ แล้วก็อีโมจิน้ำตาคลอ ต้องบอกเลยว่าดีใจกับผู้บ้านฟินแลนด์มากๆ โอ้ ที่มีคนแบบ มารวมตัวกัน พอรู้ว่าจะเดินทางไปที่ประเทศนี้เดินทางไปเที่ยวตรงนี้ตรงนี้ FC ที่อยู่ประเทศนั้นๆ ก็มาจากหลาย ๆ ที่มารวมตัวกัน แล้วก็มารอถ่ายรูปกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซึ่งก็มีบรรยากาศนะคะ มีรูปให้ดูเนาะจะบอกว่าอบอุ่นมาก ๆ สีหน้าของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็คือน้ำตาซึมแล้วก็ ทั้งตกใจทั้ง ดีใจไปพร้อม ๆ กันนะคะ เดี๋ยวนับเลยนะคะมีกี่คน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 คนค่ะทุกคน เยอะมากๆ นี่นะคะ จะเอาให้ดูนะคะนี่ เห็นไหม นี่นะคะ นี่คือบรรยากาศจะบอกว่า FC ต่างก็มารอ เนี่ย หน้าแต่ละคนนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสมากๆ มารอพี่บ้านฟินแลนด์ เพราะว่า มาคอยให้กำลังใจด้วยแหละประเด็นหลักๆ แล้วก็มา รอหลาย ๆ อย่างจะเปิดคลิปให้ดูนะคะ ทุกคนจะบอกว่า น่ารักมาก ๆ เลย ไม่คิดว่าจะมี FC ที่รักและเอ็นดูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขนาดนี้ค่ะทุกคน โอ้
เซอร์ไพรส์มากตกใจหมดเลย ขอบคุณครับขอบคุณอะไรครับถ้าไปไทยผมมาไม่ได้บอกข้างเพิ่น FC มาแบบบรูตัวพี่น้องมาเต็มเลย เข้าไปไทยมองไหนดีเออ เส้นฮาราอย่าลืมหาแล้วมาด้วย มาครับมาถ่ายรูปกัน เอามาไหนเข้าเอาที่ละคนบอก
น้องเกาเก๋ เอาเวทไป ไปถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูปกับน้องตะ ไปล่ะ ไปล่ะ ยืนตรงกลางดีกว่าเว้ย
มาครับเลยมา
เป็นไงบ้างคะหลังจากที่ดูคลิปก็เห็นได้ว่า FC ก็คือ หลั่งไหลมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วมารอต้อนรับไม่ว่าจะเป็นต่างชาติก็คือเห็นแล้วงง ต่างชาติงงว่าเป็นใครมาจากไหนน่าจะงงนะคะ ก็ถือโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเหมือนกันโอ้ต่างชาติที่อยู่สนามบินก็งงเหมือนกันว่าใครคนดังมาจากไหนนะคะ แล้วก็มีการถือโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายน้องนาริตะแล้วก็ทางผู้บ้านฟินแลนด์เองค่ะทุกคน และหลังจากที่โพสต์นั้นออกไปของผู้บ้านฟินแลนด์นะคะ ก็ทำให้คนมาคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย บอกว่าพ่อบิ๊กปังมากๆ ขอให้ปังกว่านี้เป็นหมื่นเท่าล้านเท่า ดีมากๆค่ะกำลังใจล้นหลามมากๆ คนดีอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรักคนชอบจ้า เนื้อหอมสุดๆ แล้วพ่อบิ๊กมีแต่คนฮักเจ้าที่ให้สนุกเนอะบักลา มีแต่คนรักพ่อบิ๊กก็คือคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันหมดว่าทำไมมีแต่คนรักมีแต่คน มาคอยให้กำลังใจเยอะขนาดนี้ก็ต้องบอกเลยว่าอนาคตนะคะ ความดังความปังรออยู่ไม่ไกลแน่นอนค่ะทุกคน ตอนนี้ว่าดังแล้วอนาคตดังกว่านี้ บรรยากาศก็คือพอไปถึงบอกเลยว่าทะเลสวยมากๆ เห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์ลงนะคะ กับน้องนาริตะ โอ้โห บรรยากาศแบบ พระอาทิตย์ตกดินนอนชมพระอาทิตย์ตกดินอยู่ที่เกาะมัลดีฟส์ซึ่งเป็นเกาะที่เป็นเกาะในฝันของหลายๆคนนะคะ อยากไปเยือน เพราะว่าเป็นน้ำทะเลที่ใสมากๆ หนึ่งในนั้นก็เป็นความฝันของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เหมือนกันที่ได้ไปแล้วก็น้องนาริตะ ไปนะคะ นี่ค่ะทุกคน เนี่ย อันนี้ก็เป็น รูปนะคะที่ไป อยู่ที่ทะเลมัลดีฟส์ เนี่ยเป็นไงคะทุกคน แต่สวยจริงนะ จะบอกว่าสวยมากแล้วได้เห็นความสดใส สดชื่นของพี่บ้านฟินแลนด์ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ ก็ อย่างว่าแหละทุกคนต้องสู้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นชีวิตก็ต้องสู้ต่อไปกลับไปสู้งานต่อในสายทางของตนเองเนาะต่างฝ่ายต่างทำงานแล้วก็เรื่อง ระหว่างคุณแม่คุณพ่อก็ถือว่าน่าจะเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว เป็นพ่อเป็นแม่ของลูกนะคะ แล้ว บอกเลยว่าตอนนี้เพื่อนฟินแลนด์ก็คือปังสุดๆ ขอให้ปังแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ขอให้มีงานมีกระแสเข้ามาเยอะๆกว่านี้เป็นร้อยเท่าพันเท่าค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องมาอัปเดตเพียงเท่านี้จะบอกว่าสาวเนยดีใจแล้วก็ตื้นตันแทนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มากๆที่มี FC นะคะ จากหลายๆ แห่งในประเทศมัลดีฟส์นะคะ มารวมตัวกันเพื่อที่จะเซอร์ไพรส์อยู่ที่สนามบินค่ะทุกคนน้ำตาคลอเลยทีเดียว FC หลาย ๆ ท่านก็คือ ยินดีแล้วก็บอกเลยว่าน้ำตาจะไหลเหมือนกัน เพราะว่าเห็นแล้วก็ซึ้งมาก ๆ ค่ะ